สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA นี่ <coughs> ตอนนี้ยอดสมาชิก 1,111 คนแล้วนะครับผม ใกล้เป้าหมายแล้วอีกเยอะเลยฮะเป้าหมายเราคือ 2,000 <laughs> ช่องคนน้อยเอา 2,000 ได้ก่อนนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามดูรายการผมมาแล้วก็มาสนับสนุนกันที่หน้าร้านนะครับขอบคุณมากเลยหรือใครก็ไม่สะดวกมาที่ร้านก็ มีบริการจัดส่งนะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายนะฮะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับคือ Line Official เข้าไปในนั้นกันได้เลยนะครับก็จะมีสื่อโฆษณาของที่ร้านจะมีของที่ร้านขายนั่นแหละมีอะไรมั่งก็อัปเดตตามๆนั้นเผื่อคุณอยากจะได้เป็นสิ่งที่ท่านหาอยู่ที่ร้านผมก็มีขายนะเสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้ขายแต่มีดอย่างเดียวนะครับอ่ะวันนี้ <coughs> QA เมื่อวานผมทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกมีดไปเนาะมีดแลนปะทะ Tenacious นะครับแล้วแต่นะทำให้มันดูสนุกสนุกนะครับทีนี้หลังจากนั้นระบึงลงไปปั๊บพวกคอมเมนต์จะตามมานะอยู่อ่านคอมเมนต์ไหมอ่านซะหน่อย <laughs> ตอนนี้ครับพี่เล่น PM2 อยู่ S45VN เป็นมีดโชว์ส่วนมีดใช้ผมใช้ PM2 S30V มีดสำเนา180 บาท <laughs> ทื่อก็รับใหม่แต่งง ตรงที่มันคมไม่แพ้มีดแพงแถมรับง่ายด้วยนี่ดี มีดก๊อฟคุยเรื่องวัสดุนะไม่ต้องคุยเรื่องลิขสิทธิ์อะไรไม่ต้อง มีดมันก็คือแผ่นสแตนเลสนี่แหละนะฮะเพียงแต่ว่าสแตนเลสที่เขาเอามาใช้อะจะเกรดดีหรือเกรดแบบทั่วๆไปหรือเปล่าสแตนเลสเนี่ยมันก็มีความแข็งในตัวของมันอยู่นะครับระดับหนึ่งแล้วมนุษย์เราเนี่ยมันก็ไปคิดค้นทำให้มันมีความแข็งมากขึ้น คมแกร่งมากขึ้นแล้วก็ทนทานมากขึ้นมันก็คือไอ้สูตรเหล็กที่มันพัฒนากันขึ้นมานี่แหละครับแต่ขอโทษนะ แผ่นสแตนเลสธรรมดาทำให้มันคมได้ไหม อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปด้วยตัวนี้ก่อนก็ได้เลยนะฮะ FIRE MAPLE นะครับจะเป็นชุดช้อนส้อมนี่3ชิ้น นี่ แล้วก็มีซองมาให้นี่ชุดช้อนส้อมนะครับใครที่จะไปออกแคมป์ ราคาไม่แพงเลย FIRE MAPLE สินค้าดีนะครับเป็นเนี่ยมีดพับมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตอบไปเรื่อยนะวนไปเรื่อยนะ อย่ามาเอาอะไรกับผมมาก นี่แล้วก็นี้ก็จะเป็นมีดเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยมีดสแตนเลสแบบเนี้ยอ่ะ เนี่ยมีดหั่นพวกขนมปังอย่างเงี้ยจะให้มันล็อกก็เลื่อนมาตรงนี้มันจะเบ่งอันนี้ออกว่าจะพับกลับไม่ได้ละ เนี่ยหั่นขนมปัง ผมถามว่าอ่ะเอาไปฝนกับหินนะคมไหมคมได้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเวลาลับก็ลับง่ายด้วยฮะ ทื่อก็ลับง่ายฝนนี่คมก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าคมมันก็จะอยู่ได้ไม่นานอย่างที่ลูกค้าเห็นนั่นแหละครับเป็นอย่างนั้นเลยนะ ในชุดมี3ชิ้น มีช้อนมีส้อมแล้วก็มีมีดนะครับ ถ้าไปแคมป์ก็อารมณ์นี้หน่อยนะติดตัวไป มันดูแบบดูชีวิตกูลำบากหน่อยอะ <laughs> ดูชีวิตลำบากหน่อยนะฮะนานๆไปทีไปลำบากกันบ้างนะ เนี่ยกินให้มันลำบากเข้าไปแต่ว่าของที่จะไปออกแคมปิ้งเนี่ยมันต้องแบบเล็กๆนะครับ FIRE MAPLE เขาก็มีสินค้ามาให้ นี่ สนใจก็ราคาผมก็ลงไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวก็ติดตามดูสนใจจะสั่งซื้ออะไรไปก็พ่วงไปกับมีดที่ท่านต้องการเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเลย อ่ะกลับมาผมถือมีดไปเลย โอเคไหมมันเป็นสแตนเลสเกรดนึงอะถ้าพูดถึงเรื่องมีดอ้าวพี่แล้วถ้าผมซื้อมีดก๊อปมาแล้วอะไม่รู้โดนมาแล้วทำไง ซื้อมาก็แล้วก็ต้องใช้ดิทิศใช้คุ้ม ใช้ไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรไหนๆเราซื้อมาแล้วตามนั้นนะอยากซื้ออะไรก็ซื้อเอาถ้าซื้อมาแล้วผมแนะนำว่าเฮ้ยจ่ายเงินไปแล้วอะ ใช้เถอะนะยกเว้นแต่ว่าจะซื้อเก็บโอเคถ้าซื้อเก็บก็อาจจะซื้อของแท้มาเก็บไว้ไม่ใช้แล้วก็อาจจะใช้ของแบบของซื้อมาอ้าวผมมีดก๊อปหรือเอาผมโดนมาหรือเนี่ยอะไรเงี้ยก็ใช้ไปเถอะมีปัญหาครับ ทีนี้แหละครับ เรื่องต่อมา ถามเมื่อบ่ายตอนเย็นอัดคลิปเลยก็อัดคลิปเมื่อวานนั่นแหละครับผมเพื่อนๆก็ถามมาผมตอบได้ผมก็พอตอบให้นะครับ อยากได้รุ่นไหนซื้อเลย เดี๋ยวก็ซื้ออีกครับ <laughs> นี่แหละโครงการมีเล่มที่2มันจะมีมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มา ถ้าคุณซื้อแลนด์คุณจะคาใจครับนะ <laughs> นี่แหละครับ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมซื้อมีดแลนด์ซื้อมีดจีน มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาทำไมต้องมันคาใจครับพี่เดี๋ยวพี่ก็ซื้ออันนี้อีกนะครับจากประสบการณ์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวมึงก็ซื้ออีกซื้อไปเถอะอันไหนก็ได้มันอยู่อันนี้อันนี้จะเป็น1นี่ก็เป็น2เดี๋ยวไม่มีมัน1นี่ก็เป็น2 1 2 3เดี๋ยวมันก็มาไม่มีปัญหาครับเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นของเล่นในราคาที่มันไม่แพงมากครับคุณสามารถซื้อได้คุณเคยต่อหุ่นกันดั้มไหมอ่ะ ผมเทียบไอ้นี่เหมือนหุ่นกันดั้มเลยนะเพียงแต่ว่าเราเรียกมันว่ามีดเฉยๆแต่สำหรับผมมันคือจิวเวลรี่ จริงมันคือของเล่นน่ะ มันคือของเล่นเด็กผู้ชายอ่ะอันพวกเนี้ย โอ้ยแล้วทำไมเป็นมีดเป็นปืนเฮ้ยปืนมันต้องมีกฎหมายบังคับเฮ้ยมีดมันออกแบบแนวแบบ bad boy หน่อยว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไปฆ่าใครนะต้องเข้าใจก่อนนะครับ ออกแนว bad bad boy หน่อยเงี้ยกันโซ่ FH 91อย่างเงี้ย หน้าตาดีนะ หน้าตาเหมือนบัคแลมฟอร์ดเลย <laughs> เห็นไหม เนี่ยเล่มนี้ต่ำพันคุณซื้อเล่นได้เดือนหนึ่งอยากซื้อสักเล่มก็ซื้อไปฮะ 2-3 เดือนซื้อเล่มหนึ่งไม่แปลกเลย เหมือนซื้อกันดั้มตัวนึงอะแต่ก่อนต่อกันดั้มแม่งเดี๋ยวก็ซื้อมาต่ออีกแล้วมัน300-400อะพวกกันดั้มอะแต่ก่อนอะ เดี๋ยวก็ซื้อแป๊บๆเดี๋ยวก็ซื้อเพราะว่ามันไม่ได้แพงมากอ่ะโอเคแต่ถ้าพวกแบบ high grade HG หน่อยเฮ้ยแพงจริง 2-3 พันซื้อไหมซื้อ <laughs> แต่นานๆซื้อที แต่นานๆซื้อทีถ้าแบบมีดแมงมุมอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณก็ซื้ออีกอย่างนี้ เมื่อวาน Tenacious Lightweight Tenacious มันมี2 gen นะครับ อันนี้เป็น gen G10 Tenacious G10 นี่ไง เห็นไหม มันมีหลาย generation ของมันนะครับรุ่นนี้ก็กลับมาผลิตมันก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆอ่ะแล้วลูกค้าก็ตามซื้อไปเรื่อย เนี่ยเขาซื้อมาเล่นกันแค่นี้แหละเขาไม่ได้อะไรกันมากมายหรอกก็ซื้อกันเล่นกันแค่นี้แหละพี่ก็แบบเฮ้ยเราอยากดูทีนี้พี่ซื้อแลนมาแล้วคุณจะคาใจครับใช่ครับเพราะผมสามารถซื้อไอ้นี่ได้แล้วผมก็อยากจะเล่นมันด้วยนะเรามีความสนใจมันอ่ะ แต่สุดท้ายผมเชื่อเดี๋ยวคุณก็ต้องซื้อมันไป ไอ้พวกมีดราคาไม่แพงมีดจีนพวกเนี้ยเอาไว้ซื้อเล่นๆได้แบบเฮ้ยอยากเสียตังค์ซื้อมีดสักเล่มวะก็ซื้อไปเฮ้ยอันนี้เฮ้ยเราตั้งใจมาเก็บเราตั้งใจมาซื้อเราดูเฮ้ย magazine มาเฮ้ยมันไม่มีบอลไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า เนี่ยซื้อนี่ไปแล้วกูนอนหลับถ้าซื้อมีดแลนไปกูหลับไม่ลงเพราะในใจกูก็ยังอยากได้อันนี้ ถูกไหมฮะถูกไหมครับแล้วมันก็เป็นของที่แบบ ทำไมกูไม่ซื้อวะตังก็พอเฮีย จะซื้อ2เล่มก็กลัวเมียด่าจะซื้อไปเล่มเดียวก็อึดอัดซื้อแลนไปก็นอนไม่หลับซื้อคันโซ่ไปใจกูแม่งก็อยากซื้อแมงมุมนี่หว่า ก็นอนไม่หลับอีกครับสุดท้ายก็ต้องมาหาซื้อมันไปจนได้นั่นเองแปลกไหมไม่แปลกหรอกมันเป็นของสะสม บางคนไปมองว่ามันเป็นมีดทีนี้พอถ้าเรามอง value มันแค่มีดนะครับมันก็จะเป็นแค่มีดนั่นแหละแต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยมันเป็นของสะสมเว้ยมันก็จะกลายเป็นของสะสมทันทีพอมันอยู่ในโหมดของสะสมเนี่ยคุณเอ้ยเล่นไปเถอะอ่ะสักพักก็ออกมาอีกแล้วอันนี้คือ Delica นะครับ อย่างนี้ IQA เนี่ยมันพูดได้เยอะนะครับผมว่าไม่ได้ลงรายละเอียดในแต่ละรุ่นผมแค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆอันนี้เป็น Delica Wave เนี่ยมี wave ตรงเนี้ยเอาไว้เกี่ยวกระเป๋าแล้วก็เปิดออกมาเห็นไหมฮะ เนี่ยตัวเล็กเดี๋ยวซื้อ Delica ก็อยากได้ Endura อีกเดี๋ยว Endura จะเป็นตัวที่มันใหญ่กว่านี้ประมาณนิ้วนึง เนี่ยเดี๋ยวก็มีเพราะมันไม่ได้แพงมากเราพอจะซื้อมันได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยดีอ่ะเราทำงานเราเป็นเด็กเด็กเด็กเราเป็นเด็กที่โตขึ้นมาแล้วอ่ะเฮ้ยเราพอมีเงินซื้อได้เว้ยก็ซื้อแม่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดูอย่างนี้นะ กับ Tenacious เมื่อกี้ เดี๋ยวก็โดนอีกเดี๋ยวก็ซื้ออีก ถูกไหม เนี่ยซื้อดูอะไรซื้อดูระบบอันนั้นมัน liner lock อันนี้ back lock นะครับ เหมือนกันเลย ทำงานมาเหนื่อยอยากได้ของเล่นก็เก็บตังค์ซื้อนะครับเหมือนผู้หญิงซื้อรองเท้าอ่ะเหมือนกันเลยเหมือนกันคล้ายๆกัน ผู้หญิงอาจจะซื้อของบ่อยกว่าผู้ชายแต่ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้นะแล้วแต่นะครับไอ้ผู้ชายก็จะซื้อของอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงเขาอาจจะซื้อของไม่แพงมากก็ได้นะ ไม่รู้นะที่ผมเห็นนะเขาซื้อบ่อยแต่เขาซื้อไม่แพง แต่ไอเราอ่ะไม่ค่อยได้ซื้อทีแม่งแพง บางทีเขาก็อาจจะมาแอบเสียดายแทนเรา <laughs> โอ้ไม่ต้องหรอกครับนะคุณผู้หญิงไม่ต้องเสียดายแทนเราหรอกครับมันก็อยากได้ของมันแหละ นะ นี่ราคาตามนี้นะครับคุณเชื่อไหมถ้าเกิดแบบวันเกิดแฟนคุณนะ คุณซื้อมีดไปฝากเขาคุณไม่ต้องไปคิดเรื่องอะไรวะ เรื่องความเชื่อไม่ต้องนะ คุณซื้อไอเนี่ยไปฝากแฟนคุณนะ แม่งวิ่งรอบบ้านเลย <laughs> ดีใจจริงจะมีผู้หญิงสักกี่คนวะซื้อมีดไปฝากแฟนอะ ดีใจใจห่าเลย เนี่ยมีดแมงมุมเนี่ยซื้อไปเลยรุ่นไหนก็ได้ไอเด็กผู้ชายอย่างเรามันอยากได้ทั้งนั้นแหละ ซื้อไปให้มันเล่นหน่อย เนี่ยลองดูนะฮะ หรือ ดูในพวกต่างประเทศไหม ซื้อ PlayStation ไปฝากแฟนอะแม่งกรี๊ดลั่นบ้านเลย <laughs> ซื้อเกมอะมันอยากเล่นนะ อารมณ์มันเป็นแบบนั้นครับ อ่ะทีนี้กลับมาดูนะฮะ รุ่นนี้ นะครับเป็นรุ่นที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นรุ่นพิเศษที่เขาทำเวฟขึ้นมาเนี่ยมันซื้อลิขสิทธิ์จาก Emerson มาแล้วก็มาผลิตนะฮะไอการทำเวฟอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเลยนะมันทำได้หลายวิธีวิธีที่ง่ายที่สุดและดูหล่อที่สุดก็คือไปจับมือต้นทางเข้ามาเลย เหมือนไปซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาเลยครับเนี่ยแล้วก็ใช้ชื่อเลย นี่เลย Delica Emerson Opener ใช้ชื่อของ Emerson เลยก็คือใช้คำว่า Emerson มาดึงกับ Spyderco ด้วยจูงมือกันไป แต่ถ้า ไม่อยากไปซื้อลิขสิทธิ์เขามาก็ต้องคงมาคิดเองให้มันแตกต่างจากเขา อาจจะเอาเหล็กมาติดหัวตรงนี้หน่อยเหมือน Cold Steel อะไรอย่างเงี้ยก็คิดก็คือไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ Emerson มาก็คือคิดของเรามาเองเลยทำให้มันไม่เหมือนเขาอ่ะเขาจะได้ไม่มาว่าว้ายก๊อปเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยในการผลิตมีดก็จะมี นี่คือเสน่ห์ของมันนะครับก็คือมันเอารุ่นของ Delica มาแปลงโฉมหน่อยก็ใส่โมเดลเข้าไปหน่อยเปลี่ยนสีด้ามหน่อยแล้วก็ออกสินค้าวางตลาดอีกราคาหนึ่ง นี่แหละ เนี่ยใครที่มี Delica ที่บ้านอยู่แล้วถ้ามาสาย Delica เดี๋ยวคุณก็ซื้อนะฮะเดี๋ยวคุณก็ซื้อเพราะว่าเฮ้ยมันแปลกดีอะไรเงี้ย ขอซื้อไปเล่นหน่อยนะครับประมาณนี้เลย อันนี้ ตัวนี้นะครับ มันจะมีประกับอยู่หลายสีสำหรับเพื่อนๆที่เขาเคยถามผมมาพี่ของแท้ของก๊อปมันไม่ใช่ของก๊อปครับมันเป็นของแท้แต่รุ่น Tenacious อ่ะบางทีไอ้รุ่นก่อนเนี่ยมันจะมี G10 หลายสี ก็มีนะครับแต่ตอนนี้ราคามันขึ้นไปแล้วล่ะนะถ้าคุณอยากได้สีแปลกๆเหมือนที่คุณถามผมมาเนี่ยก็คือวิธีเดียวที่หาได้คือคุณเข้าไปตะลุยใน Amazon หรือเข้าไปใน eBay นั่นแหละครับก็ลองไปหาในนั้นดูแต่ราคามันไม่ใช่ราคาปกติแล้วนะ ไม่ใช่ราคาปกติแล้วแล้วแบบเนี้ยเก็บได้นะครับเก็บได้ผมเคยบอกไปแล้วนะ เรามีดเก็งกำไรมีดเก็บได้นะครับมันขึ้นราคาได้ของมันจนวันหนึ่งมันเลิกผลิตแล้วคุณก็เอามันมาวางขายได้มันมีของมี เป็นของที่มีค่าในตลาดแล้วครับพวกเนี้ย นะแล้วเดี๋ยวนี้ถ้ามันจะขายง่ายๆชี้กล้องมองเกมไปเลยก็คือเข้าไปใน Facebook นั่นแหละครับ แล้วคุณก็ลองไปโพสต์ขายดูก็มีหลายๆคนที่เขาขายได้จากในนั้นแล้วก็ไปหาได้จากในนั้นด้วยนะฮะหรือบางคนแบบเฮ้ยพี่ผมอยากได้พวกมือสองคุณลองเข้าไปดูในนั้นน่ะอาจจะมีนะครับผมแต่ที่ผมไม่ได้ขายมือสองนะไม่มีเลยคือหาแต่ก่อนขายเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขายแล้วมันหายากขายมือหนึ่งเดี๋ยวนี้มือหนึ่งทำราคาถูกมาเยอะเลยครับ ขายมือหนึ่งราคาถูกดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณจะไปหามือสอง ดูนิดนึงนะครับเปรียบเทียบนิดนึงนะลองชั่งน้ำหนักดูแต่ถ้าถามผม มือหนึ่งมันก็ไม่แพงแล้วแล้วมือสองมันก็ไม่ได้ถูกมากไงนึกภาพออกไหม ถ้ายังไงก็ ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ เรื่องมีดเรื่องอะไรก็ถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะพี่นะในพื้นที่พวกนี้ตลกดีสนุกดีสวัสดีครับ